โดย
สบายดีเด้อเด้อ
สบายดีเนาะอ้ายเนาะ
อ่ะยา
กิน
นี่นะมา
อ่ากินยาซะก่อน
ปวดหัว
โดย
ยา
เอาล่ะ
ยาชาลาแก้ปวดอยู่แล้วเนาะ
สาระ
แม่นแม่น
โดย
แก้แก้แก้ปวด
แก้ปวดแก้ไข้
แก้หัวแห้ง
เจ็บหัว
โอ้มือกัน <laughs> ไม่ได้ล้างมือเลย
แล้วเพิ่น เพิ่นก็เตาเด้เนาะ
สวัสดีเลย
ปวดเตา
สองเม็ดก็ได้
โดย
กินสองเม็ดก็ได้
สองเมตรก็ได้อ้ายเพราะว่า
สองเม็ดก็ได้
มันจังเซาเนาะ
เพิ่นยัง
อ่าเป็นไง ดูเออนี่คือขนมเลย
เห็นอยู่เพิ่นอยู่พื้น เออ
โดย
เออ
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง
น่าลงมา
เออเด้อสบายดีเนาะ
เด้อเนาะ
สบายเนาะพี่น้อง
เอากำลังสิลงพื้น
อ่ากำลังสิลงเตามาอ้ายเพิ่น
อืมทำความสะอาดเตาเนาะ
อ่า
อืมผู้ชายพ่อชายนี่
ใช่
นึกว่าผู้หญิงนะ
เจ้าเขายาวเนาะเพิ่นมาอยู่เพิ่นก็เป็นคน
อ้ายเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ
อืม
ดุ
แล้วอ้ายเพิ่นบ่ได้เป็นคนบ้านนี้บ่ซะเอ้ย
บ่คนแถวเหนือ
อืม
คนแถวเหนือแล้วแบบมีอ้ายน้องหลายแบบพ่อแม่เสียแล้วก็แบบญาติหมู่ญาติมั่งกันหั้นนะแต่คือเพิ่นนี่บ่มักบ่อยากซ้อซี้ซะบ่อยากซ้อเอื้อยซ้อน้องก็เลยไปไปตามทางหั้นแหละ ไปเรื่อยๆก็สิว่ากัน
อืม
เพิ่นก็เลยได้มาอยู่แก่งกระเบานี่แหละ อยู่นำผู้นั้นอยู่นำผู้นี้หั้นแหละไปเรื่อยๆเนาะคือว่าแล้วบ่มีครอบมีครัวมีเอื้อยมีน้องโดย
โดยโดย
ก็อีตนเพิ่นหั้นแหละต่างคนต่างทุกข์ต่างคนต่างบ่มีเราก็ได้
อืม
ข้าก็เบิ่งแล้วเวลาแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบผู้ข้าแบบเฮ็ดหยังบ่ได้นะมันหนักเกินก็มาเอิ้นเพิ่นเพิ่นก็ไปช่วยอาจารย์เอ้ยช่วยเราแหน่บัดซี้เพิ่นก็ไปหั้นนะบัดคนอื่นบัดบ่ช่วยเราบัดเพิ่นบัดช่วยแบบนี้หั้นนะ
อืม
ใช้เพิ่นบัดเพิ่นมีนั่นมีนี่อาจารย์ มีอยู่บ่ข้าวกินมื้อค่ะผู้ข้ามีของอยู่กินผู้ข้าก็แบ่งเพิ่นแต่มามื้อนี้ผู้ข้ามาส่องเบิ่งเพิ่นมันอนามัยเตาเพิ่นเพิ่นเจ็บหัวบ่สำบาย เพิ่นอั่นนอนอยู่ในเตาหั้นแหละ
อืม
มาเห็นแล้วก็อยู่ตน
เป็นคนบ้านบ้านนี้บ่
บ่
เป็นคนแต่ละชาย
ข้อยอยู่ อยู่หลวงน้ำทา
อยู่หลวงน้ำทา
เจ้า
อ๋อ อ้ายก็เลยอันนี้ย่างมาบ่อ้ายคือว่าขี่รถมาแล้วบ่
ตอน
คือว่าฮอดพี่เลยนี่
ตอนมานี่ ตอนมาแต่พู้นก็ขี่รถมาแหล้ว
อื
มาอยู่แถวเวียงเฮ็ดโคทอกโคทางแถวเมืองหินเหิบนั่นก็หลายปีอยู่
ม โดย
มาอยู่ซ่อมแปลงรถแถวปากกระดิ่งนี่ก็หลายปีอยู่
อืมแล้วก็มาเรื่อยๆอ๋อ
มาเรื่อยๆ
แต่ว่าอ้ายอยู่นี่จักปีแล้วอ้าย
อยู่นี่ประมาณสิบกว่าปีแหละ
อ๋อ สิบกว่าปีเนาะขออนุญาตถามอ้ายอายุจักปีแล้วอ้าย
สี่สิบ
สี่สิบปี
เจ้า
ลูกเมียทันได้มีเนาะ
บ่
เอาพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อสุขุสุคนเนาะ หรือว่าจะเป็นพี่น้องของลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี ชาเนลเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะพอดีว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่แก้งกระเบาคือเก่าเนาะ พอดีว่ามีเห็นทั้งอ้ายเพิ่นผู้หนึงพี่น้องเนาะ อยู่อ่าไม้มาเฮ็ดใช้เตาเนาะ แล้วก็บ่ได้อ่า คิดว่าเป็นคน อ่าชาวบ้านในอยู่นี่พี่น้องเนาะก็พอดีว่า อ่าเอ้ยแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเพิ่นได้แนะนำเนาะ ว่าอ้ายเพิ่นเป็น คนทุกข์คนยากคือกันนี่แหละพี่น้องเนาะก็บ่ได้มีบนอยู่บนเซาคือกันว่าซั่นเนาะ อ่าทางแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นก็ได้แนะนำมาเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เลยทางทีมงานเราก็ได้เข้ามาไถ่ถามทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ อ่าต่อพี่น้องเนาะก็ อ้ายเพิ่นก็เป็นคนดุมันว่าซั่นเนาะทางอันอ่าแม่น้องน้ำเพชรเนาะเอิ้นใส่เอิ้นหาหยังอ้ายเพิ่นก็ไปตลอดบ่เคยขัดบ่เคยเกี่ยงเนาะ ขอแต่มีเวียกมีงานเฮ็ดเป็นคนดุคนมันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ทางแม่น้ำเพชรได้บอกกล่าวทางว่า อ่าสาลีเนาะแล้วก็ทางทีมงานเนาะ แต่ว่าอ้ายเพิ่นตอนนี้เนาะ กำลังสิเอาพื้นเข้าเตาเนาะ อ่าโตแต่ว่าเฮือนซ่านนี่อันหมองที่หมองพอกหมองอยู่หมองเซานี่ก็เป็นของอ่าในบ้านเนาะเป็นนาของในบ้านพี่น้องเนาะ อ่าในบ้านเพิ่นมาให้อยู่หาที่พักอาศัยเนาะ อ่าคือคือถึงจุดประสงค์เนาะคือในบ้านก็ อยากให้ทางอ้ายเพิ่นเนาะ มีหมองรับหมองนอนหมองอยู่หมองเซาเนาะ หาข้าวน้ำกับทั้งอ่า คนชาวบ้านนำกันนะพี่น้องเนาะ หาข้าวมาส่งให้ทั้งอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าคืออ้ายเพิ่นก็เป็นคนอ่าดุมันขยันหมั่นเพียรเนาะแต่ว่า เป็นจังไรล่ะพี่น้องเนาะเฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะก็สิเข้าไปถามไถ่ทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะว่าเรื่องราวเป็นแนวใดพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องไปกันเลยพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็น อ่า เถียงนา หรือว่าหมองอยู่หมองเซาที่ของอ่านายบ้านเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นให้อ้ายเพิ่นอ่า พึ่งพาอาศัยอยู่นอนพี่น้องเนาะ อ่าโตพี่น้องเนาะก็ถือว่า อ่าคนในบ้านนี่เพิ่นก็ มีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเนาะช่วยเหลือ คนทุกข์คนยากคือกันพี่น้องเนาะ ก็เห็นอกเห็นใจเนาะพี่น้องทั้งอ้ายเพิ่นอยู่เนาะ อ่าวันอยู่วันเช้าอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะทั้ง อ่าเป็นเถียงนาของอันในบ้านพี่น้องเนาะมีหนองปูหนองปลาเนาะ แต่ทางอ้ายเพิ่นก็ให้ตรงเฮ็ดเตาพี่น้องเนาะ อ่าโตพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่า อืม ทางในบ้านเพิ่น ให้มานอนพักอยู่หม้องนี้พี่น้องเนาะแต่เรื่องข้าวเรื่องน้ำก็ คือจังมาสลีได้อ่าไถ่ถามอ่า คร่าวๆพี่น้องเนาะทาง อ่าเอื้อยอ่า พรเนาะหรือว่าแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อโตพี่น้องเอ้ย จังน้อยเฮาสิเข้าไปไถ่ถามทาง อ่าทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะชื่อเสียงนามเพิ่นเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าชมบรรยากาศพี่น้องเนาะอ่าหม้องอยู่หม้องเซาเนาะ อ่าทางหม้องอ้ายเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโตพี่น้องเนาะ อยู่ทางพูนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเพื่อนอ่าของแม่น้องน้องน้ำเพชรพี่น้องเนาะ อ่าพอดีว่าทางเราเห็นแล้วก็ย่างลงมาพี่น้องเอ้ย อ่าโตพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปไถ่ถามทางอ้ายเพิ่นเนาะ พอดีว่าทางมาบุญเผยยังสัมภาษณ์อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าทางมาบุญเผยมันสัมภาษณ์แล้วเนาะทางเราก็ อ่าทางมาสลีก็สิได้เข้าไปไถ่ถามเนาะพี่น้องเอ้ย
ลองตกคุม
อ่า
โดยเนาะ
หัวแห้ง
อืม
สบายดีเด้อเด้อ
สบายดีเนาะอ้ายเนาะ
อ่ะยา
กิน
นี่น้ำอ้าย
อ่า
กินยาซะก่อนปวดหัว
โดย
ยาอัน
เอาล่ะ
ยาสลาแก้ปวดอยู่แล้วเนาะ
สาระ
แม่นไหม
โดย
แก้แก้แก้ปวด
แก้ปวดแก้ไข
เจ็บหัวแห้ง
เจ็บหัว
โอ้มือก็ <laughs> ไม่ได้ล้างมือเลย
เอาเพิ่น มันก็เตาเด้เนาะ
<laughs> วันนี้เลย
สดเตา
สองเม็ดก็ได้
โดย
กินสองเม็ดก็ได้
สองเม็ดก็ได้อ้ายเพราะว่าเพิ่
สองเม็ดก็ได้
มันจังเซาเนาะ
น
อ่าเป็นไง ดูเอ้ยนี่คือขนมเลย
เห็นอยู่เพิ่นยู่พื้น
โดย
เออ
<laughs>
เออ
สบายดีเด้อพี่น้อง
น่าลง
เด้อเด้อสบายดีเนาะ
เด้ อเนาะ
อ่าเนาะพี่น้อง
เอากำลังสิลงพื้น
อ่ากำลังสิลงเตาอ้ายเพิ่น
อืมทำความสะอาดเตาเนาะ
อ่า
อืมผู้ชายพ่อชายนี่
ใช่
นึกว่าผู้หญิงนะ
เจ้าเขายาว
เออเถอะเพิ่นอยู่กับไผนี่
อยู่ผู้เดียวเพิ่นนะ
อยู่ผู้เดียว
ผู้เดียวบ่
โดยนั่นแหละ
เพิ่นนอนก็นอนอยู่
นอนอยู่นี่เลย
โดยนอนอยู่ตูบนี้
อ่า หนาวๆเลยข้อยว่าโอ
โดย้หนาวแล้วผ้าห่มก็เป็นพื้นเดียวซั่นบ่
เป็น นมน้าเนาะหนาว
หนุ่มหน้านอนหนาว
โดย
<laughs> น้องน้ำเพชร
เนาะ กำลังสิ
อ่า
ลงเตา
อ่าเอาพื้นอยู่ใช่ใช่นี่ไอ้
พื้นเพิ่นเรื่องเด้เพิ่นตัด
เอาด้วยเจ้าจะคือ
เออ
เพิ่นตัดไว้กับอันอยู่นั้นนำหั้นเด้
พากันพากันมาอยู่นี่เนาะ
อ่าพอดีว่าทางบ่แซนเพิ่นเอายาซาร่ามาให้พี่น้องเนาะ
เออเอาชุดยังชีพแล้วมีอยู่สองแผงบ่
มาให้เพิ่น อ่า
แผงหนึงเนาะแผงหนึงอยู่ไหนก็
เนาะ
ยังอยู่แผงหนึงอะนะเพราะว่าเขาเอาให้ไปก็มื้อนั้นน่ะ
พอดีว่า
เอาดึงไปแผงหนึง
อ่าเนี่ยเด้พอตู้อันเย็นเด้
ฮะ
บ่แม่นให้จุขะน้อยนี่บ่ถุงหนึ่งมื้อบ่แสนมาหั้นเด้
บ่มันมีอยู่มันมีสองแผงเนี่ยมันน่ะแต่ว่าดึงมาฉันดึงออกแล้วก็แบ่งให้ที่อะนะ
อ๋อ
อืม
กินนำแม่น้ำน่ะ
อืม
เรากินได้บ่น้ำ
กินแต่ยาน้ำกิน
เอา
อ่ากินน้ำไหมอ่ะ
กินน้ำแล้วพร้อมเด้อ
เออน้ำมา
โดย
โลด
เอาเนาะเดี๋ยว
กินน้ำใช้
เออ
สิถามไทยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำมาให้นะ
โดย
โดยโดยเนาะ
มีหยังก็เล่าให้ฟัง
เดี๋ยวทางบ่แซนตามไทยเพิ่นเนาะมีหยังก็
ต้องนั่นแหละเพิ่นมาช่วยเหลือแหละ
ต้องเป็นนั่นดอก
เนาะสบายดีเด้อเด้อเนาะสบายดี
โดยสบายดี
เพิ่นเป็นได้เอ้ย
โดย
เผยก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องไอ้
ทางอ้ายเพิ่น
ผู้ข้าก็อีตนเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็บ่มีอ้ายมีน้องเพิ่นมาอยู่เพิ่นน่ะเป็นคน
บาดนี้เนาะ
อืม
ดุ
แล้วอ้ายเพิ่นบ่ได้เป็นคนบ้านนี้บ่ซะเอ่ย
บ่คนแถวเหนือ
อืม
คนแถวเหนือแล้วแบบมีอ้ายน้องหลายแบบพ่อแม่เสียแล้วก็แบบญาติหมู่ญาติมังกันหั้นนะแบบคือเพิ่นนี่บ่มักบ่อยากซ้อซี้นะบ่อยากซ้อเอื้อยซ้อน้องก็เลยไปไปตามทางหั้นแหละ ไปเรื่อยๆก็สิว่าก็
อืม
เพิ่นก็เลยได้มาอยู่แก่งกระเบานี่แหละ อยู่นำผู้นั้นอยู่นำผู้นี้หั้นแหละไปเรื่อยๆเนาะคือว่าแล้วบ่มีครอบมีครัวมีเอื้อยมีน้องโดย
โดยโดย
ก็อีตนเพิ่นหั้นนะต่างคนต่างทุกข์ต่างคนต่างบ่มีเราก็ได้
อืม
ข้าก็เบิ่งแล้วเวลาแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบผู้ข้าแบบเฮ็ดหยังบ่ได้นะมันหนักเกินก็มาเอิ้นเพิ่นเพิ่นก็ไปช่วยอาจารย์เอ้ยช่วยเราแหน่บัดซี้เพิ่นก็ไปหั้นนะบัดคนอื่นบัดบ่ช่วยเราบัดเพิ่นบัดช่วยแบบนี้หั้นนะ
อืม
ใช้เพิ่นบัดเพิ่นมีนั่นมีนี่อาจารย์ มีอยู่บ่ข้าวกินมื้อเช้าผู้ข้ามีของอยู่กินผู้ข้าก็แบ่งเพิ่นแต่มามื้อนี้ผู้ข้ามาส่องเบิ่งเพิ่นมันอนามัยเตาเพิ่นเพิ่นเจ็บหัวบ่สำบาย เพิ่นอันนอนอยู่ในเตาหั้นแหละ
อืม
มาเห็นแล้วก็อยู่ตน อยากขอนี่แหละให้เพิ่น แบ่งเบาจักหน่อยหั้นนะอีตน คนทุกข์คือกันเนาะ
โดยโดยเนาะ
โดยเบิ่งกันแยงกันนี่แหละ
อ่าต่อข้าวกับน้ำบ่เพิ่นมาส่งบ่
โดยแม่นแล้วกับข้าวกับน้ำทางแม่ใหญ่บ้านนี่เด้เจ้าของตูบนี่แหละ
อ๋อในบ้านมาส่งเนาะ
โดยเพิ่นนึ่งมาส่งของอยู่ของกินกะ
อืม
อันนี้ก็เตาของเพิ่นอันนี้ก็เพิ่นให้เฮ็ด
อืม
โดยเพิ่นว่าบ่ให้ไปทางใดดอกว่าบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาก็ให้มึงอยู่นี้เพิ่นว่านะ อยู่ในตูบกูนี้เพิ่นว่า
อืม
บ่มีข้าวกินเพิ่นก็นึ่งมาให้กินแบบซี้นะ
โดยโดย
เจ้าของอันสวนเพิ่นน่ะ
อืม
ส่งเสื้อผู้ข้าก็เก็บมาให้เพิ่นโดย แต่ผ้าห่มมาติผืนเดียวบัด
อืมตัวพี่น้องเนาะฮะ จักหน่อยสิเข้าไปถามไทยทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะอ่าโดยเนาะ
โดยโดย
อ้าวสบายดีอ้ายเด้อเนาะสบายดี ชื่อว่าจังได๋อ้ายนี่
ชื่อจัน
ชื่อว่าอ้ายจัน อ๋อตัวอยู่นี่บ่อ้ายนี่
แม่น
อยู่ขอดเตา
อยู่ในเก่า
เนาะ
อืม
อ๋อเป็นได้อ้ายเรื่องราวทาง อ้ายคือเป็นจังซี่เนาะ
เรื่องราวแบบ พ่อแม่บ่มีแบบอันนั้นน่ะ แล้วก็ อ้ายน้องก็ปะกันแล้วก็ไปไผไปมัน
ให้น้องป้ากันไปไผไปมัน
แม่น
อืม
ตัวเองก็เฮ็ดเวียกลงมาเรื่อยๆมาฮอดพี้เลยมาคาอยู่นี่ <laughs> ไปมาบ่ได้แบบตอนนั้นมีโรคโควิดนั่นแหละ
อ๋อ
มันก็เลยมาคาอยู่ในนี้
อืม แต่ว่าอ้ายนี่บ่ได้เป็นคนบ้านบ้านนี้บ่
บ่
เป็นคนแต่ละชาย
ข้อยอยู่ อยู่หลวงน้ำทา
อยู่หลวงน้ำทา
เจ้า
อ๋อ อ้ายก็เลยอันนี้ย่างมาบ่อ้ายคือว่าขี่รถมาแล้วบ่
ตอน
คือว่ามาฮอดพี่เลยนี่
ตอนมานี่ตอนมาที่พุ่นก็ขี่รถมาแหล้ว
อื
มาอยู่แถวเวียงเฮ็ดโคทอกโคทางแถว
ม
เมืองหินเหิบนั่นก็หลายปีอยู่
โดย
มาอยู่ซ่อมแปลงรถแถวปากกระดิ่งนี่ก็หลายปีอยู่
อืมแล้วก็มาเรื่อยๆอ๋อ
มาเรื่อยๆ
แต่ว่าอ้ายอยู่นี่จักปีแล้วจ้ะอ้าย
อยู่นี่ประมาณสิบกว่าปีแหละ
อ๋อ สิบกว่าปีเนาะขออนุญาตถามอ้ายอายุจักปีแล้วจ้ะอ้าย
สี่สิบ
สี่สิบปี
เจ้า
ลูกเมียทันได้มีเนาะ
บ่
อ๋อโต คืออ้ายนี่ก็ มีปัญหาทางครอบครัวบ่ ญาติพี่น้องบ่
ก็มีอ้ายกับน้อง
อืมเป็นจั่งใดอ้าย
ทำอิฐก็แบบว่า ตัวเองว่าจะไปเรียนคือกันนี่แหละ
โดย
ไปฮอดเวียดไปเรียนอยู่เวียด ตอนนั้น อีแม่โซก็เลยกลับมามาอยู่ปีปลาย แต่ก็บ่มีทุนไปแล้วก็เลยอยากให้อ้ายให้น้องช่วยก็แบบนั้นก็ผิดกันแล้วตัวเองก็บ่ซ้อเลยก็ปะปะหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไป
อ๋อ คืออ้ายก็ปะปล่อยวางหมดเลย
แม่น
มาเริ่มต้นใหม่ว่าซั่นเนาะ
แล้วก็มาหาแบบมันแบบ หาแบบบ่ได้แล้วก็ได้เล็กน้อยๆมาพอหมู่พอคู่เขาก็ตั๋วไป นั่น คันว่าจะบ่ให้ก็คือว่าจะพิลึกคือเว้าหั้นแหละ
อืม
ให้ให้แล้วก็บ่มีไผใช้จักคนเลย
โดยโดย อ๋อพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางเรื่องราวทางอ้ายเพิ่นเนาะ ถือว่า อ้อเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าครอบครัวนี่ทันได้มีที่อ้ายเนาะอืม
เจ้า
แต่ว่ากลุ้มใจที่สุดนี่คือเรื่องหยังอ้าย
มาอยู่ในนี้บ่ แบบว่ามา เฮ็ดเวียกแล้วก็ มาแบบเป็นมีโรคโควิดแล้วก็แบบว่าบ่ไปบ่มาหั้นนะ แล้วก็เลย
อืม
คาอยู่นี่เลยเลยบ่ได้ไปทางใดเลย
อืม โดยเนาะ
แต่กี้ก็เคยแบบไปเที่ยวหาเฮ็ดเวียกแถวเซนอกเซโนแถวสะหวันนี่ก็เคยไป ไปเฮ็ดเวียกนะ บัดนี้ว่ามีโรคโควิดแล้วไปหั้นมานี่ก็เลยบ่ได้ไปเลย
โดยโดย
แล้วก็เลย
แบบบ่มีหม้องบ่อนอยู่บ่อนเซาซี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
อืม บ่มีเป็นหลักเป็นแหล่งพี่น้องเนาะไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าคืออยู่นี่เนี่ยคือโดนที่สุดแล้วเนาะสิบปี
แม่น แม่น
อืม แต่ว่าทางอ้ายก็ยังบ่มีครอบครัวเนาะก็ได้ยินทางบ่าวบุญเผยคือว่ามีคนยืมเงินบ่
แม่นก็คนที่บ้านนี้แหละ
อืมเพิ่นยืมเท่าใดอ้าย
ก็แบบว่ายืมมื้อละเล็กมื้อละน้อยมื้อละสิบมื้อละซาวคู่มื้อคู่มื้อไปแบบว่าไปเฮ็ดเวียกนำกันหั้นน่ะ
อืม
เขาเลยเขาเลยแบบคนลิ้นนั่นของเสพติดนี่พวกนั้นน่ะ
อ๋อเล่นแนวทางบ่ดีเนาะ
แม่น
อ่ามันนี่บ่บ่คืนบ่
แม่น
วันนี้อ้ายก็เลยอุกเลยบัดอุกอุกใจเลยอืมอุกใจตอนเนาะตอนเจ็บหัวว่าซั่นเนาะ
คันคิดยามใดก็แบบปวดหัวเลย
อืม
เลยแหละ
ประมาณเท่าใดอ้ายรวมๆแล้ว
รวมๆแล้วก็ประมาณสามแสนปลายๆ
อืมโดนเติบแล้วบ่
ประมาณปีสองปีนี่แหละ
อืม
แล้วก็คนแบบยืมเทื่อละสี่สิบห้าสิบหมู่คู่อยู่แถวบ้านนี่ก็ยังมีอยู่สองสามคน
โดยโดย
แหละเขาก็บ่ได้ใช้เลย
อืมโดยเนาะอ่าโตพี่น้องเนาะมีหม้อแต่งให้กระปุเอ้ยเนาะ
แม่นพวกนี้หลานเพิ่นผู้นั้นมาเฮ็ด
อ๋อ อ๋อเพิ่นมาเล่นบ่
เออหลานเพิ่นเล่น มาดินน้ำลาวนี่แหละ
อืม อืมเป็นเครื่องดนตรีบ่หั่นเนาะ
เออ
อาจสิแม่น
เออ
เออ
บอกกี่ว่าบ่แม่นอ้ายเฮ็ดนอนร้าน
<laughs> อ๋อ
อ่ามาดินมันมาเบิ่งนี่แหละเพิ่นมานี่แหละป้องๆอ้ายเพิ่นอยู่อ๋อเพิ่นเฮ็ดอยู่ว่าอนามัยแปลนอยู่เด้ว่าสิเด้
เนาะ
ถามหยังบ่อยู่เพิ่นบ่เบิ่งแปลนบ่แปลนฮะ
อืมคอดถ่านเฮ็ดถ่านเนาะเฮ็ดถ่านขาย
แม่น
ประทังชีวิต
สบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีเด้อเนาะทางว่าเพิ่นเผย Channel
แม่นนะพี่น้องเนาะอ่าเมื่อกี้นี่ก็ได้ยินทางแม่น้องเพชรอ่าเว้าถึงเรื่องอ้ายเพิ่น
โดย
ก็เลยพากันมาอ่าถามไถ่ทางอ้ายเพิ่นเบิ่งอ่าพอดีว่าทางบ่าวเผยมาก็นี่ก็พอดีพบพ้อทางอ้ายเพิ่นอ่าเจ็บหัวแห้งว่าซั่นเนาะอ่าก็เลยบอกว่าแม่น้องเพชรก็ให้ทางบ่าวแสนเพิ่นเอายาซาร่ามาให้ทางอ้ายเพิ่นกิน
โดยโดย
อ่าได้ยินถามก็ถามเรื่องราวว่าเป็นหยังเจ็บหัวเกี่ยก็เพิ่นน่ะคิดหลายหั้นนะอ่า
ได้สิ่งหลายอย่างเนาะ
อ่าหลายอย่างแน่คิดว่าง่ายกับอ้ายเพิ่นโตผู้เดียวอ่าบ่มีครอบครัวแล้วก็มาอ่าอาศัยอยู่นำอ่าผู้ใหญ่บ้านบ่คือจั่งใดนี่แหละเนาะ
ในบ้าน
แม่ใหญ่บ้านเนาะ
ผู้ใหญ่บ้าน แม่บ้านเนาะเพิ่นเอามันอยู่บนเสาให้
อ่า เพิ่นบ่มีหม้องไปก็คือว่าทางเอ่อแม่ใหญ่บ้านเพิ่นให้อยู่นำเพิ่นอ่าอยู่อยู่ดินอยู่นาเพิ่นนี้เนาะแต่ว่าหม้องเพิ่นนอนนี่ก็อยู่ตูบอยู่เถียงนั่นแหละพี่น้องก็หากินหนาวอยู่นั่นแหละ
อืม โอ้เพราะว่าสิหนาวแล้วเนาะหนาวอะนะ <laughs>
ถ้าเราตุ้มผ้าอยู่ในเรือนก็ยังหนาวเนาะ
แม่น <laughs> เสียว่าโล่งโล่งโจ้งไปสิโอ้ยพี่น้องเอ้ย
พอดีว่ามื้อนี้น่ะอ่าตอนเช้าน่ะทางบ่าวเผยอยู่เรือนแม่น้องเพชรเห็นอ้ายเพิ่นยู่ล้อมาอยู่ยู่ล้อพื้น
แม่นๆข้อยก็เห็นคือกันเนาะ
อ่าบ่ได้ว่าอ้ายเพิ่นอ่าอยู่ตัวผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า โดยโดย
ใช้ชีวิตแบบว่าเฮ็ดทาน อ่า อ่าส่งให้ทั้งอ่าในบ้านเพิ่นแหน่แล้วก็อ่าอันเดือก็ขายนะ ไม้ตอกไม้หยังเพิ่นก็เอานำเพิ่นนำมื้อนี้แหละขอนำนี้แหละ
อืม โดยโดย
อ่าพอได้อ่าจุนเจือชีวิตหรือว่าซื้ออ่าแนวจำเป็นเนาะ
โดย อ่าตัวเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย
เป็น คืออ้ายเพิ่นนี่ยังบ่ฮู้เนาะว่าเป็นอ่าเป็นคนบ้านใดฮู้แต่ว่าเป็นคนทางเหนือ
อืม
เออบ้านเกิดน่ะอยู่ฮู้อยู่
แต่
ฮู้อยู่บ่
มันเกิดมันทางใดฮะ
บ้านบ้านหยังก็
บ้านวังวิไส
หว่างเวียงไช
บ่วังวิไส
หว่างวิชัย
เจ้า
วังวิไส
อยู่แถวไหนเนาะบัดนี้
เมืองเมืองนาแล
เมืองนาแล
แขวงหลวงน้ำทา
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 พู้นแหละ
ติดชายแดนพม่า
อ่า
เหนือ
หลวงน้ำทาแขวงบัวพันต่อกันพู้นแหละ
แม่น
ผงสาลี
พุ่นบ่
อ่าติดติดชายแดนกับพม่าเลย
อืม
หลวงน้ำทาหน่อยเนาะ
แม่น
อืม พู้นแหละฮอดเวียงพู้นแหละไปฮอดเวียงพู้นแหละถึงถึงเวียงจันทน์บ่จ๊ะ
โอ้
กายเวียงจันทน์ไป
กลายไปเวียงจันทน์ไหน
กายเวียงจันทน์อีก โอ้
อ้า
แสดงว่าไกลมาไกลเนาะ
อ่า
กายเวียงจันทน์กายหลวงพระบางอุดมไซ
ว่าหลวงน้ำทาน่ะ
เออ
มันติดกับอ่า
จังหวัด พม่าเลย
พม่า อืม ข้ามภาคของมากะเชียงราย
แม่น
อ่าแม่นเนาะ อ่าอ้ายเพิ่นฮู้พี่น้องเนาะ อืม
แสดงว่าอ้ายเพิ่นนี่มาไกลเติบเด้เนาะบ่แม่นว่า
โย ไกลบ่ไกลแล้ว
เออตอนเลยเวียงจันทน์อีก
ข้อยก็ได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่ชื่อว่าหลวงน้ำทา หาบ่เคยไป
<laughs> เออเนาะ
อืม คือมาพอดีเห็นเพิ่นก็เอาเพิ่นว่าเห็นเพิ่นมาเอาพื้นลงเตา มาพอดีเพิ่นเห็นอ้ายเพิ่นนั่งเจ็บหัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะมีแต่แนะนำอ้ายเพิ่นว่า อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าร่างกายอ่ายังบ่พร้อมบ่เพียงพอหรือว่า อ่าเจ็บไข้ก็ให้พักผ่อนก่อนเนาะ
โดยโดย
อ่าบ่ต้องว่าคิดว่าเออมื้อนี้ก็สิเฮ็ดให้มันแล้วหยัง ทั้งๆที่ร่างกายเรายังอ่อนแออยู่นะ
ยังบ่พร้อมเนาะ
อ่ามีแต่ว่าให้อ้ายเพิ่นพักผ่อนก่อนแล้วก็มื้อใหม่ อ่าเช้า อ่าเจ็บหัวแล้วก็จั่งค่อยเริ่มต้นใหม่เนาะมีแต่ว่าบ่คิดหยังหลาย อ่าถึงคนอื่นที่อ่าเว้าเราในนั้นในนี้ก็ อ่าบ่ต้องไปใส่ใจหั้นนะมีแต่เราทำ อ่า เวียกเฮ็ดงานไปแล้วก็ บ่ง่ายๆก็เรามีแต่ทำความดีหั้นนะเฮ็ดแต่สิ่งที่มันดี
อืม
อ่า ไผสิเว้าเราก็อย่ามีแต่เราเฮ็ดเราทำไปมีผู้หาจ้างเราก็ไป เนาะ
เฮ้ยเนาะ
บ่พากินข้าวบ่อ้าย
จักหน่อยก็จะขึ้นพักกินข้าวคือกัน
อ่าอาบน้ำอาบน้ำกินข้าวแล้ว
โดยโดยเนาะ
อ้ายอ่าเซา เจ็บหัวเจ็บหยังแล้วก็จั่งลงมาเฮ็ดอ้ายบ่ต้องแบบเออ
คักๆก่อนเนาะ
อ่ามื้อหนึ่งก็ได้เฮ็ดอยู่ค่อยไปเรื่อยๆ น้ำในข้าวก่อนเลยข้าวคือ
โอ้เนาะ
แต่ว่าก้อยกุ้งมันน่ะมันบ่แซ่บเดะ
<laughs>
อ่า
เอาเอาพี่น้องเนาะให้อ้ายเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
เดี๋ยวให้มาแทนทายก่อน
อ่าต่อพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเนาะก็ ถือว่าทางอ้ายเพิ่นเนาะ ก็เป็นคน โอ้มาแต่กรุงแต่ไกลเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าโตเนาะ ถึงฮอดอ่าแก่งกระเบาเนาะพี่น้องเนาะ ฮะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็ อ่า อ่าเกี่ยวกับเรื่องอ่าญาติพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทางอ้ายเพิ่นก็ตัดปัญหาคือออกมา ใช้ชีวิตตามลำพังเนาะ บ่อยากอ่าว่าวุ่นวายกับอ่าญาติพี่น้องเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็มาตั้งหลักเนาะมาหลายปีแล้วพี่น้องเนาะ เรื่องราวทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะก็ถือว่าพอสมควรพี่น้องเนาะ อ่าถ้าว่ามีเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอยากโซอยากซอยพี่น้องเนาะ อ่าทางบ่าวสาลีก็ยินดีพี่น้องเนาะ เป็นสะพานบุญให้เนาะทางให้กับอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็พาตรง วันอยู่วันเช้านี่ก็หนาวเลยพี่น้องเนาะก็ว่าเป็นเถียงนาอ่า ของในบ้านเนาะเพิ่นให้ที่พักอาศัยเนาะ มาหลายปีแล้วพี่น้องเนาะสิบ ปีพี่น้องเนาะ อ่าข้าวน้ำนี่ก็ทางในบ้านเพิ่นเอามาส่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ทางอ้ายเพิ่นนี่ก็ทันได้มีเนาะ ฮะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิลำลาไปก่อนเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุกูสุคนพี่น้องเนาะ คำว่าขับจาใดเนาะว่าบ่บ่นั่นหูเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุกูสุคนพี่น้องเนาะจากสำหรับคลิปนี้ก็แสดงลาไปก่อนเนาะครับคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุกูสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก่อนอื่นเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง อ่าบอกกดข้ามโฆษณาเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องให้เด้อเนาะช่วงนี้ยอดวิวก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังให้ใจให้เด้อเนาะเบิ่ง ให้จบคลิปแล้วบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะก็เพื่อให้พอสดี อ่ามีกำลังแรงใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะอ่ากับคำว่าสบายดีอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเนาะบ๊ายบายเด้ออยู่ดีมีแฮงพี่น้องเลยเนาะ